การ Overdress คืออะไรนะครับ Overdress นะครับเป็น keyword ใหม่ของ Vanguard นะครับใน Dragon Empire นั่นเองนะ ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการร่างของ rear guard นะครับ เพื่อเกิดผล skill ต่างๆ นั่นเองนะครับ โดยการ Overdress นะครับก็คือการวาง rear guard นะครับ เริ่มต้นไว้ก่อนนะ แล้วค่อยวางการ์ด Overdress ครับทับลงไปเลย แล้วก็ประกาศมาว่า Overdress นะครับไม่นับเป็นการ call แต่นับเป็นการ Overdress ไปเลยนะครับทำให้ผลของ skill การ์ดที่สั่งห้าม call ไม่สามารถใช้งานกับการ Overdress ได้นะ หรือพูดง่ายๆครับคือการเล่นคำนั่นเองนะครับ หลังจาก Overdress แล้วถ้า rear guard ที่ Overdress นะครับถูก retire นะครับ การ์ดต้นและการ์ด Overdress นะครับจะตก drop zone ไปทั้งหมดเลยนะครับ การ์ด Overdress นะครับ ปัจจุบันการ์ด Overdress ทั้งหมดที่มีครับมีแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนั่นคือ Trickstar กับไวรีน่านั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับไวรีน่านะครับมี skill บอกว่าถ้า Overdress กับ Trickstar แล้วนะครับ จะเมื่อตีจะบวก หมื่น แล้วเราสามารถ soul blast สองเพื่อ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามไปหนึ่งไปนั่นเองนะครับนะ ส่วน Trickstar ครับมี skill ที่ไม่สามารถถูกเลือกได้ของการ์ดอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ